สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะมาชมการขัดหน้านวดหน้านะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะคะ ซึ่งอยู่กับน้องๆนะคะ ที่อำเภอขุนหาญนะคะ จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้เป็นการขัดหน้าเสริมสวยแบบชาวบ้านนะค่ะ ที่อำเภอขุนหาญนะคะ มาชมกันว่าผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนนะคะ เวลาขัดแล้วเป็นยังไงนะคะ มาชมกันนะคะ นี่ขัดไปกี่ครั้งแล้วคะที่ทำอยู่
ครั้ง
ครั้งที่หนึ่งค่
ครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้
ประทับใจอะไรในกิฟฟารีนบ้างคะที่ทำอยู่
ประทับใจที่ขัดไปก็หน้านิ่ม
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกขาวขึ้นไหม
ก็โอเคค่ะ <laughs> ชอบค่ะ
ชอบเนาะ ค่ะ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือน้องจะบริการ
อ่านี่จะเป็นการสาธิตการขัดหน้าก่อนนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เป็นขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งด้วยผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนเนาะ
ค่ะ ของกิฟฟารีนค่ะตัว
ค่ะ ดามาติกเนาะโลชั่นขัดหน้าดามาติกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นผู้ตัวผลัดเซลล์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ผลัดเซลล์ที่มันเสียออกไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือล้างหน้าให้สะอาดเนาะขั้นแรกเนาะค่ะ แล้วก็ทำการแต้มโลชั่นให้ทั่วเนาะ
ทำการแต้มโลชั่นก่อนแล้วค่อยเกลี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกลี่ยแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นขั้นตอนการเกลี่ยโลชั่นนะคะ
ค่ะ เกลี่ยให้ทั่วเนาะ
เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าค่ะ
ค่ะ แล้วค่อยขัดออกค่ะ
เกลี่ยทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็จะ
ถ้าเร็วกว่านั้นก็ได้เนาะ
เร็วกว่านั้น
ส่วนมากค่ะ
เร็วกว่านั้นมัน
บางท่านก็ประมาณ
สิบ นาที
ค่ะ
แต่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีมันจะดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะผลัดเซลล์ผิวเก่าออก
ค่ะ ค่ะ ค่อยๆ
ค่อยเกลี่ยค่ะค่อยเกลี่ย
เกลี่ยให้ทั่ว แต่กิฟฟารีนนี้คือใช้แล้วจะไม่แสบหน้านะ ค่ะ
ผิวหน้าจะเนียนนุ่มนะคะ
ค่ะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เย็นไหมคะตอนนี้
เย็นสบายค่ะ
เย็นสบายเนาะ หน้ารู้สึกใสขึ้นเนาะ
ผลิตภัณฑ์ของ
ครั้งที่สอง ประทับใจเพราะว่าทำให้หน้านิ่มขึ้นแล้วก็มีความสว่างนะคะ
จะมี กลิ่นหอมนะคะ
แล้วก็จะเกลี่ยโลชั่นให้ทั่วหน้านะคะ โลชั่นดามาติก ประทับใจตัวไหนมากที่สุดนะคะ ตัวโลชั่นขัด ตัวมาร์กหรือตัวนวดคะ หรือหมดเลยคะ
ทั้งสามเลยค่ะ
อ๋อ ทั้งสามชุดนะ จริงๆมีประมาณสี่อย่างเนาะ แต่วันนี้เราลงแค่สามอย่างนะ มีโลชั่นขัดหน้า ตัวมาร์กหน้า แล้วก็ตัวครีมนวดเนาะ ค่ะ สามขั้นตอนนะคะ ก็เป็นการทำแบบชาวบ้านนะคะ
อืม
ทำเวลาว่างๆเนาะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมา ทาไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ
อ๋อค่ะ
ปิดไฟก่อน
ค่ะ แล้วประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนคะที่ทำให้น้องเขานะคะผัดกันขัดเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็
ชอบตรงไหนคะ ตัวโลชั่นเนี้ยค่ะ
รู้สึกว่า หน้าใสขึ้นนะคะ เซลล์เก่าที่มันมันอะไรนะ
มันค้ำใช่ไหมคะ
เซลล์ ใช่ผิวที่คล้ำๆดำๆมันก็ผัดเซลล์เก่าออก
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันจะสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
ก็หน้าเราก็จะใสขึ้น
ค่ะ ทำให้หน้านิ่มด้วยเนาะ
หน้านิ่มแล้วก็จะเนียนขึ้น
ค่ะ อ๋อเนียนขึ้นค่ะ
ค่ะ เวลาแต่งหน้าก็มันจะแต่งหน้าง่ายขึ้น
อ๋อครีมมันจะซึมเข้าไปเนาะ
คือมันจะเข้าใช่
เวลาเราใช้พวกบำรุงหน้าอะไรเนี่ยอ๋อค่ะ แล้วราคาคิดว่าสูงไปไหมกิฟฟารีนราคา
กิฟฟารีนตัวนี้ราคาถูกมากนะคะ
ค่ะสามร้อยกว่าบาทเนาะ
สามร้อยกว่าบาทค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าสมัครสมาชิกก็ราคาสองร้อยกว่าบาท
ค่ะลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะได้ประกันอุบัติเหตุด้วยแสนสองค่ะ
อ่า ตัวตัวนี้เท่าไหร่นะพี่ตัวตัวตัวมาร์กเนี่ย
ค่ะตัวไหนตัวมาร์คร้อยกว่าบาทค่ะ สมาชิกร้อยหกสิบห้า
อ่า ราคาสมาชิกนะคะ
ราคาเต็มสองร้อยยี่สิบ
ร้อยหกสิบห้าบาท ราคาเต็มสองร้อยยี่สิบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวนี้
ตัวนวด
ตัวนวดค่ะ นวดกระชับยกยกหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็ราคา
สองร้อยกว่าบาทสองร้อยหกสิบ
ราคาเต็มสองร้อยหกสิบราคาสมา
สมาชิกร้อยเก้าสิบห้า
ราคาราคาเต็มสองร้อยหกสิบเนาะราคาสมาชิกร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ คุ้มมากเลยเนาะใช้ได้หลายเดือน
คุ้มมากเลยสามตัวนี้ราคาไม่ถึงพันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะใช้ได้หลายเดือนเลยค่ะ
สมาชิกก็หกร้อยสามสิบเนาะ
ค่ะ
ค่ะลดแล้วค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ใช้ดีมากสามสามสามตัวนี้ค่ะ
คุ้มมากเลยใช้ได้หลายเดือนเนาะ ส่วนมากก็ไว้ใช้เองกับขัดผลัดกันนวดแบบนี้เนาะ
ผัดกันขัดผัดกันนวด
ใช่คือไม่ต้องเข้าร้านเสริมสวย <laughs> เนาะประหยัดเนาะเดี๋ยวนี้ค่ะ ถ้าเข้าร้านก็แพงเนาะ
ถ้าจะเข้าก็ ถ้าจะเข้าก็
ค่ะ เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ขัดหน้าสองร้อยเนาะบ้านเราเนาะ
ประมาณประมาณสองร้อยน่ะสามขั้นตอน
ขัดตามร้านเสริมสวยเนาะ
ถ้าถูกสุดก็ร้อยร้อยห้าสิบถูกสุดค่ะ
ร้อยห้าสิบกี่ขั้นตอนอะขัดขมิ้นธรรมดาเนาะไม่มีพวก่เนี้ย
ประมาณ ใช ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนของกิฟฟารีนตัวนี้ใช้ดีมาก
เนาะตัวนี้ใช้ดีมากเลยใช่ค่ะ
หน้าก็ไม่แสบหน้าก็ไม่เสีย
เนาะหน้านิ่มด้วย แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะครีมซึมไปหรือยังคะ
ตึงๆ
ตึงอยู่เหรอ <laughs> ก็รออีกประมาณสักห้านาทีเนาะค่อยขัดออกนะคะค่ะตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ
ขั้นตอนที่หนึ่งรอนิดนึงใช้เวลานิดนึง
ค่ะ รออีกสักพักหนึ่งแล้วมีความประทับใจอะไรสุดในกิฟฟารีนคะจะถามนิดนึงนะคะ ที่น้องเพียรชอบอ่ะ
หอมค่ะ กลิ่นมันหอม
อ๋อกลิ่นหอมใช่ไหม
ค่ะ
ไม่แสบหน้าด้วยเนาะ
ไม่แสบหน้า
แล้วก็รู้สึกว่าหน้าขาว
ค่ะ
ขาวขึ้นแล้วก็นิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วจะใช้ไปเรื่อยๆไหมคิดว่า
ก็คิดว่าจะใช้ไปตลอด
อ๋อใช้ไปตลอดนะประทับใจมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ขั้นที่หนึ่งกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการ จะได้เวลาหรือยังคะตอนนี้
ยัง
อีกสักพักหนึ่งเนาะ
สักพักหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวดู วิธีการขัดออกเนาะแล้วก็มาร์กต่อนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
วิธีการขัดแล้วก็ มา
เดี๋ยวจะค่อยชม ต่อไปอีกเนาะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะ ขอบคุณนะคะ